สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งการอัดวิดีโอนะครับ เห็นหลายๆคนบ่นว่าเออโปรแกรมอัดวิดีโอเนี่ยมันมันลงยังไงครับ มันลงยังไง ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเราโหลดตัวนี้มาแล้วนะครับ โหลดตัวนี้มาแล้ว แต่ถ้าใครยังไม่มีเดี๋ยวผมจะฝังเว็บไว้ข้างล่างให้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิกเข้าไปที่ตัวโปรแกรมครับ แล้วจากนั้นครับเรา มันจะมีให้เราเลือกภาษาเยอะแยะเลยครับ แต่ของผมเลือกภาษาไทยนะครับ แล้วก็กดโอเคครับ แล้วก็กดต่อไปครับ แล้วก็กดตกลงครับ แล้วก็กดต่อไปครับ แล้วก็เลือกนี่คือว่าไฟล์ที่ท่านไฟล์ที่ท่านเลือกจะเก็บไว้นะครับ ผมเลือกไว้ที่ไดรฟ์ ซี นะครับ แล้วก็กดติดตั้ง